เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมา เที่ยวสวนปาล์มครับครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันดีกว่าครับว่าเขาชื่ออะไรสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้ชื่ออะไรครับช่วยแนะนำชื่อด้วยครับ
อ่าตาเสียงครับตาเสียง
เสียงแล้วอ่าที่นี่ที่ไหนครับ
อ่าตำบลอมตูมครับตำบลอม
อำเภอ
พนัสจังหวัดชลบุรีครับ
ครับผมแล้วอันนี้ <coughs> อ่า คุณอ่าคุณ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 น้าเสียง ปลูกปาล์มนี่มากี่ปีแล้วครับ
อ๋อหกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีเลยครับแล้วแล้วไอ้ก่อนหน้าเนี้ยที่จะมาใช้ตัวเนี้ยคุณคุณครูใช้อะไรมาบ้างครับ
โอ้ยใช้สารพัด อ่าปุ๋ยครับไม่ได้เรื่องเนาะแค่นี้จบ
<laughs> ก็คือใช้มาทุกตัวแล้วไม่ได้เรื่องพูดแบบแบบง่ายๆเลย
ว่าง่ายๆเรื่องจริง
ครับผม <laughs> แล้วแล้วได้มีโอกาสมาใช้อ่าตัวนี้ใครเป็นคนใช้ครับไป
อ๋อพอดีพวกเขาแนะนำก็เลยเรามาลองดูใช้แล้วมันก็เออได้ผลดีนะ
ครับผมอันนี้ใช้กับใช้แล้วมันมันความแตกต่างเป็นยังไงครับช่วย
ครับผมใช้ปาล์ม เออ มันก็ดีกว่าที่เคยใช้อะเนาะมันจะออก ไม่ขาดทลายไอ้ไม่ขาดคอนะ
ครับผม ออกไม่ขาดคอคือมันออกตลอด
อ่ามันออกตลอดไม่ขาดคออ่ะ
ครับผมแล้วใบปาล์มผิวปาล์มเป็นไงบ้างครับ
อ่าเขียวดีอ่า อ่า อะไรทลายก็ดีนะน้ำหนักก็ใช้ได้
ครับผม ครับผมก็คือใบเขียว
อ่า
ครับอันนี้คุณครับผมเนี่ยคุณครูเสียงบอกว่าผิวก็ดีใบมันก็สวยแล้วแดงตัวไหนครับช่วยชูหน่อยครับตัวไหนครับ
ทลาย อ่าทั้งคู่เลยยืนยัน
อันนี้โสมแดงควิกบวกอะมิโนเพื่อนบ้านหรือพวกกันก็ได้แนะนำให้คุณครูลองเอาตัวฟิกมาใช้แล้วคุณครูบอกโอ้ประทับใจมากครับมาฉีด
อ่าก็คือให้คุณ อ่า
ครับผมเนี่ยคือปาล์มของคุณครูเสียงนะครับเนี่ย คุณครูบอกมันมันออกมันไม่ขาดเลยครับ
ไม่ขาดคอเขาเรียกไม่ขาดคอไงมันออกตลอด
ครับผม โอ้คุณครูบอกเอาไปพันเปอร์เซ็นต์เลยครับมันมันออกนะครับ
อ่าพร้อมกับเขาจะบริการอันนี้ผมไง
<laughs> ครับผมอันนี้ของคุณครูครับคุณครูยืนยันเต็มที่เลยครับว่าคุณครูบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องยกลังครับเพราะมันของคุณครูนี่ปาล์มทั้งหมดกี่กี่ไร่ครับ
ไปใส่ได้นะ
ตรงนี้นะประมาณ
ไม่ถึงสี่ห้าสิบห้า
อ๋อตอนนี้สวนปาล์มห้าสิบไร่ตามผมมาดูครับนี่นี่โอ้โหดูครับ
แล้ว
เนี่ยครับมันทุกต้นเลยครับอันนี้ผมจะพามาดูไม่ใช่ว่าเป็นบางต้นเนี่ยครูเสียงบอกมันออกทุกต้น เนี่ยครับดูดูครับดูนะครับแน่นคอหมดเลยครับเอียดเลยครับ ต้นเล็กต้นน้อยแต่ข้างในครับติดดินเลยครับลูกเต็มคอเลยครับเนี่ยแล้วใบ คือใบจะสวยมากครับ ใบเขียวสวยมากครับ เนี่ยสังเกตที่ใบครับใบเขาจะโอ้โหนี่กลางวันครับแดดร้อนครับดูสังเกตใบไหมครับเนี่ย ใบก็จะเขียวสวยมากครับ แล้วเรามาดูทลายใกล้ๆครับ คุณครูบอกมันหาคนงานยากครับอยากจะฉีดสักสิบห้าวัน สิบห้าวันฉีดครั้งแต่ทีนี้ว่าไม่คนงานหายากครับ ถ้าฉีดคุณครูบอกถ้าฉีดต่อเนื่องน่าจะดีกว่านี้นี่ขนาดว่ามันนานๆฉีดทีนะครับ เห็นไหมครับทลายสุดยอดไหมครับ ครับผมไม่ลองไม่รู้ครับนี่คือสวนปาล์มของ คุณครูเสียงครับครับผมไม่ลองไม่รู้ครับนี่คือครับตัวจริงเสียงจริงครับคุณครูเสียงโอ้กว่าจะได้เจอท่านนี่นานมากครับครับผมก็ต้องขอ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก คุณครูเสียงและขอขอบคุณ บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่โสมแดงควิกบวกอะมิโนมาเพื่อให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต พลิกชีวิตเกษตรกรครับครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ